ในนี้มีใครเป็นมวยมาก่อนไหมครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Street Fight Thailand แมนๆดิบๆครับ ตอนนี้ผมอยู่กับ fighter ทั้งสองท่านแล้วดูกันดีกว่าครับว่ามีใครบ้างท่านนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อกันครับ
ชื่อกันกันมาจากไหนครับ
มาจากหนองจอกครับ 409
มาจากหนองจอก409กันทำอาชีพอะไร
นักศึกษา
นักศึกษาครับคนนี้ชื่ออะไรครับ น้องมาจากไหนครับ บางนาครับหรือชื่ออะไรครับ ไม่ได้ทำนะครับสองคนนี้เคยรู้จักกันมาก่อนไหมครับ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยครับเคยมีเรื่องกันมาก่อนไหมครับ จบจากนี้เราจะเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับ กฎของเราใช้กฎผู้ชายนะครับมีอะไรจะแสดงความรักที่ความรู้ครับ ยัง มาครับ พร้อมนะครับ พร้อมนะครับไป ชวนทะเลาะเขาหน่อย เอาคืนเอาคืน ดีบาน
เฮ้ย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 ล็อกตีเข่าเลยทั้งเข่าล็อกล็อกล็อก เอามือ เฮ้ยเฮ้ยเอาดิเอาดิต่อต่อต่อ
มือครับ มือครับไหวไหม ยกมืออยู่ใช้ยกมือ
แรงลึกแรงลึกแรงลึก
ไหวนะครับ ไหวนะ ไป 1 นาที ยาวไปยาวไป ยาวไป
ยันยันมอส
เอามากลางมองครับ
มอส ยันออกมอสยันออก